สวัสดีครับผม มาอีกแล้วนะครับผมมาพบกับ เสี่ยบีพระใหม่นะครับหรือว่าเสี่ยบีรถไถซิ่งอีกตามเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อพัฒน์อีกหนึ่งรุ่นนะครับผม เหรียญที่ออกใหม่ เมื่อวานนี้เองนะครับ เพิ่งปลุกเสกผ่านปางผ่านการปลุกเสกเมื่อวานนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูเหรียญกันผมขอ ฝากเช่นเคยนะครับผมขอฝากกดติดตามนะครับฝาก subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม แล้วขอขอบคุณนะครับ ทุกทุกท่านนะครับที่ดูคลิปแล้วก็ กดติดตามให้ผมนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีมีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เป็นเหรียญรุ่น นี่นะครับ ราชันย์พันล้านนะครับผมนี่นะครับหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้ากล่องจะเป็นข้างหน้ากล่องจะเป็นครุฑนะครับนี่นะครับ ก็ข้างล่างก็จะเขียนเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุยะกาโมนะครับผม วัดห้วยด้วนนะครับ นี่นะครับ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอเมืองก็คืออำเภอหนองบัวนะครับผม นี่นะครับ อันนี้อยู่ในซีนเดิมนะครับผม นี่นะครับ เจ้าสัวแห่งสยามนะครับในซีนที่เขียนไว้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อเหรียญกันนะครับผม เหรียญจะเป็นเนื้อ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับเหรียญ นี่นะครับ เหรียญนี้จะเป็นทองทิพย์นะครับซาตินนะครับผม นี่นะครับขอดูความคมครับความชัด นี่นะครับ ลงยาจีวรนะครับผม นี่นะครับ ความคมความชัดความละเอียดครับสวยครับผมเนื้อซาติน นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นครุฑนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็สวยครับเป็นครุฑข้างบนก็จะเป็นยันหลวงพ่อนะครับ แล้วก็จะมีครุฑนะครับ ก็จะมีพญานาคนะครับนี่นะครับพญานาค นี่นะครับ ตอกรอเรือนะครับ แล้วมีเลขโค้ดนะครับนี่นะครับ เลขโค้ดเจ็ดสองนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุยกาโมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ พระสร้างเสร็จปีหกสี่นะครับนี่นะครับ สวยครับคมครับ นี่นะครับการันตีว่าแท้แน่นอนครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเนื้อซาตินเหมือนกันแต่เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ดูความคมของ เนื้อซาตินนะครับนี่นะครับเป็นทองแดงซาตินนะครับ ลงยาขอบขาวนะครับนี่นะครับ ลงยาซุ้มแดงนะครับ นี่ครับดูความคม ความชัดครับความละเอียดครับ แต่ละเหรียญนะครับ ข้างหลังก็เป็นครุฑนะครับ ตอกรอเรือเหมือนกันนะครับรอเรือสองตัวนะครับเป็นยันนะครับ เลขโค้ดเก้าหนึ่งนะครับนี่ครับสวยครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญสมนาคุณยกลังนะครับผม นี่นะครับ เป็นเนื้อซาตินคมๆนะครับทั้งสองเหรียญนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมผมมีรายการแบ่งลุ้นนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงหน้าเลยนะครับ เป็นรายการแบ่งลุ้นนะครับนี่นะครับ หนึ่งลังเต็มนะครับผม การันตีเนื้อเงิน สามเหรียญนะครับ ในลังนี้นะครับการันตีเนื้อเงินสามเหรียญนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์โทรนะครับ หรือว่าทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ลุ้นละ นี่นะครับ นี่นะครับอยู่ในซีนเดิมนะครับลุ้นละ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรวมส่งนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พระจะอยู่ในซีนนะครับ ไม่มีแกะนะครับผม ให้ท่านเลือกเบอร์มาได้เลยครับถ้าท่านใดสนใจเลือกเบอร์มาได้เลยนะครับ มีอยู่หนึ่งร้อย number นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจลุ้นละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ